เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันพุธที่ 3 ธันวาคม 2568 ครับ เมื่อวานผมไปที่โรงพยาบาลศิริราช ตามที่คุณหมอได้นัดหมายไว้ ก็ปรากฏว่ามีการปรับยาเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม เพราะว่าร่างกายเนี่ยมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับผลเลือด ก็ได้คุณหมอที่ดูแลมานับสิบสิบปีแล้ว ให้ความเมตตาแนะนำเรื่องต่างๆ ก็พยายามจะทำตัวตามที่ท่านบอกอย่างสุดความสามารถ พร้อมกันนั้นผมเดินมาที่มูลนิธิโรงพยาบาลศิริราช อยู่ทางด้านซ้ายมือของพระบรมรูป ปกติผมมาที่นี่ผมก็จะบริจาคเงินให้กับทางโรงพยาบาล เพราะถือว่าในเมื่อเรามีขีดความสามารถที่จะช่วยเหลือโรงพยาบาลในเรื่องใดได้ เราก็ควรจะทำ ก็ทำอยู่เป็นประจำนะครับ พร้อมกันนั้นก็นึกถึงว่าถ้าไม่มีการจัดตั้งการแพทย์แผนไทย เริ่มต้นที่โรงพยาบาลศิริราช โดยสายพระเนตรที่ยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ผมคงไม่มีชีวิตมาอยู่จนถึงขณะนี้ เพราะว่าเป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาได้โดยใช้การแพทย์แผนไทย ต้องใช้การแพทย์แผนปัจจุบันเท่านั้น จากสายพระเนตรของพระองค์ที่มีความห่วงใยพระสงฆ์นิกร ก็เผื่อแผ่มาถึงผม ซึ่งก็เป็นส่วนเล็กๆในสังคมนี้ให้ได้รับพระเมตตามาด้วย ทุกครั้งผมก็มีความซาบซึ้ง มีความกตัญญูและก็จงรักภักดี ถ้าไม่ได้พระมหากษัตริย์รัชกาลต่างๆในราชวงศ์จักรี ประเทศชาติของเราเนี่ยก็คงจะเจริญรุ่งเรืองมาไม่ได้ถึงขนาดนี้ ท่านลองหันไปดูรอบๆตัวสิครับ ทุกสิ่งรอบตัวเนี่ยเป็นผลมาจากการพัฒนาที่สืบทอดต่อกันมาจากบรรพบุรุษ โดยมีพระราชาในแต่ละรัชกาลนั้นเป็นผู้นำ เรามีระบบโทรเลขเป็นประเทศแรกในเอเชีย เรามีกิจการรถไฟ หลังจากที่ยุโรปมีไม่กี่ปี เรามีความเจริญทัดเทียมอานานาอารยประเทศ ก็เพราะว่าพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกร การกตัญญูกตเวทีเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งในมงคลทั้ง 38 ประการที่พระพุทธองค์ได้ทรงตรัสสอนไว้ในมงคลสูตร การที่ทำให้ เด็กรุ่นหลังมีความรู้มีความรู้สึกอย่างเนี้ยจะต้องให้ความรู้ เพราะโคตรใครใหม่ ไม่มีความรู้ไม่มีความคิด พร้อมกันนั้นก็ยังมีภัยร้ายแรงคือภัยไอ้ตี๋และภัยครูชั่วที่แฝงตัวอยู่ในมหาวิทยาลัยต่างๆคอยปั่นหัวเด็กให้มีความหลงผิด โกหกว่าทุกคนเท่าเทียมกันไม่จำเป็นต้องมีการแบ่งชนชั้นพ่อแม่ไม่มีบุญคุณ ครูไม่ต้องทำความเคารพไม่ต้องมีความศรัทธาในสิ่งใดให้เชื่อมันอย่างเดียว เด็กโง่จำนวนมากก็หลงทางไป ติดคุกติดตารางกันมากมาย เป็นหน้าที่ของบิดามารดาครับเพราะว่าเด็กและเยาวชนนั้นเขาไม่มีความรู้เขาไม่มีความคิด ต่อให้เรียนในมหาลัยก็เถอะก็ยังได้ไม่คิดไม่เป็นประสบการณ์ก็ไม่มีก็ถูกหลอกไปได้อย่างง่ายดาย และนี่คือจุดแข็งของพวกชั่วไอ้สามกีบทั้งหลายที่อาศัยครูชั่วจำนวนมากที่แฝงตัวอยู่ในมหาวิทยาลัยโดยเฉพาะยิ่งมหาวิทยาลัยของรัฐ ทำไมผมพูดถึงมหาวิทยาลัยของรัฐอยู่เสมอที่เป็นที่ฟักตัวที่ปั่นหัวเด็กยุคปัจจุบัน เพราะในมหาวิทยาลัยเอกชนเนี่ย เจ้าของเขาเอาใจใส่ แม้จะมีครูชั่วแฝงตัวอยู่ก็ตามแต่มันจะไม่กล้าปั่นหัวเด็กเพราะว่าผู้บริหาร เจ้าของของเขาไม่ต้องการให้มหาลัยเขาเสียชื่อมัวหมอง ถ้าใครมาแสดงตนก้าวร้าวเขาก็ไล่ออกไป แต่มหาลัยของรัฐไม่ใช่ ไม่มีใครสนใจใดๆอธิการบดีมันได้รับการเลือกตั้งขึ้นมามันได้ตำแหน่งแล้วมันก็เสวยสุขไป บางแห่งนี่รายได้มหาศาล เช่นมี ศูนย์การค้าให้เช่า มีรายได้จากการให้เช่าที่ดินโอ้เยอะแยะไปหมด ไอ้อธิการบดีก็อิ่มพุงกลาง บางแห่งก็มีการก่อสร้างมากก็เล่นหัวคิวกันไปดังนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไร ครูชั่วจึงแฝงตัวอยู่ในมหาลัยของรัฐครับ มหาลัยเอกชนถึงจะมีแต่มันไม่กล้าออกฤทธิ์เพราะว่าเจ้าของเขาไม่ยอม บางแห่ง เจ้าของของมหาลัยเอกชนก็จะเป็นกิจการของครอบครัวตระกูลเขาของพี่ๆน้องๆทำมาตั้งแต่แรกเริ่ม บางแห่งก็เป็นของกลุ่มงานต่างๆเช่น มหาลัยหอการค้าไทยเขาก็ขึ้นอยู่กับสมาคมหอการค้าไทย เขาก็มีคณะกรรมการคอยกำกับดูแล ผมจึงอยากจะให้ท่านฉุกคิดถึงเรื่องนี้นะครับ พ่อแม่มีโอกาสที่จะช่วยสั่งสอนให้ลูกหลานเนี่ย รู้ถึงประวัติความเป็นมาเมื่อเขาทราบว่าบ้านเมืองเรามีความสุขขนาดไหน เขาจะภาคภูมิใจครับ ลองชี้ให้เขาดูที่พม่าสิครับฆ่าฟันกันกระจาย ถ้าเด็กเยาวชนไทยหลงไปเกิดในเขมรตอนนี้เป็นไงครับอดตาย มีผู้นำชั่ว ประชาชนก็ลำบากยากจนไปหมด ถ้าพวกเราไปเกิดในอัฟกานิสถานเป็นไงครับ ถ้าเป็นผู้หญิงมันไม่ให้เรียนหนังสือ จบป.6 แล้วมึงไม่ต้องเรียน มีอยู่คนหนึ่งนะครับ ไม่สวม ผ้าครอบศีรษะ ถูกตาลีบันยิงกลางถนน เห็นไหมครับ ถ้าไปเกิดในประเทศบ้าๆบอๆพวกนี้ จะซวยขนาดไหน อย่างน้อยที่สุด ถ้าไปเกิดในปากีสถาน โอกาสที่จะเรียนศาสนาพุทธไม่มี เมื่อไม่มีโอกาสพบพุทธศาสนา โอกาสที่หลุดจากวัฏสงสารก็ไม่มี เราโชคดีแล้วที่มาอยู่ในดินแดนนี้ พร้อมกับนั้นก็มีพระราชาสืบทอดกันมา ต่อเนื่องพระองค์ต่อพระองค์ และทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง แต่ทำไม เรามีปัญหาในหลายเรื่อง นั่นเพราะคนไทยส่วนใหญ่ไม่มีศาสนา ถึงแม้พระราชาจะมีสายพระเนตรยาวไกล รับพุทธศาสนาเข้ามาในดินแดนนี้ ตั้งแต่สมัยอาณาจักรสุโขทัยแล้ว แต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่รู้จัก ไม่นับถือ กลับไปนับถือผีเหมือนกับเมื่อร้อยปีพันปีก่อน ที่ผมพูดเต็มปากไม่นับถือ ท่านดูไปรอบตัวสิครับ เพื่อนร่วมชาติของท่านเนี่ย มันมีความคิด อยู่ในศีลในธรรมหรือไม่ เอาง่ายๆ 4-5 วันก่อน ปล้นช้าง รถไฟ บรรทุกเบียร์ เต็มตู้คอนเทนเนอร์ โดนน้ำท่วม ไอ้ชั่ว รู้ดีว่าตู้สี่ตู้นี้มีเบียร์เต็มตู้ ก็เป่าร้อง ไอ้ผู้คนเนี่ยไปปล้นกันอย่างปราศจากความละอาย คนพวกนั้นมันเป็นโจรหรือครับเปล่าครับ ปกติมันเป็นชาวบ้านธรรมดาอยู่ที่หาดใหญ่ แล้วทำไมมันไปปล้น เบียร์เขาล่ะ ก็จิตมันชั่วไง เพราะมันไม่นับถือพุทธศาสนา มึงจึงไม่สนใจเรื่องศีลห้า เมื่อไม่สนใจศีลห้า มันก็ขนเบียร์กันเป็นลังๆๆๆเลย เมื่อ2 วันนี้อ่านข่าวว่าจับไปแล้ว6 ตัว แล้วคงมีอีกมากมาย เขาคงตามไล่มา ปล่อยไว้ไม่ได้ครับ คนพวกนี้เนี่ยครับ มีศาสนาไม่ใช่ คนศาสนาอื่นบอกโอ้ศาสนาฉันไม่ไปปล้นเบียร์หรอก มีแต่พวกชาวพุทธ ผมขอแก้ต่างตรงนี้เลยชาวพุทธไม่ปล้นเบียร์ครับ เพราะชาวพุทธถือศีล การปล้นการลักทรัพย์นั้นเป็นผิดศีลข้อ2 ชาวพุทธไม่ทำ ไอ้พวกที่ไปขนเบียร์น่ะไม่ได้นับถือพุทธเลยสักตัวเดียว สักคนเดียว มันเป็นพวกมนุษย์ธรรมดาที่มีมิจฉาทิฏฐิเท่านั้นเอง เราต้องแยกแยะให้เห็นชัดเจน ใช่ไหมครับ นี่แหละครับ ถึงแม้มีของดีๆอยู่ในบ้านเมือง แต่มันก็ไม่รู้จักเข้าทำนองใกล้เกลือกินด่าง ถ้าหากปล่อยให้ลูกหลานเนี่ยเติบโตตามยถากรรม ปล่อยให้การให้ความรู้ลูกหลานเราเป็นหน้าที่ของครูในระดับต่างๆ ท่านซวยแล้วครับ ท่านผิดแล้วครับ ครูส่วนใหญ่เนี่ยก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง ก็เหมือนภิกษุนะครับ ภิกษุในเมืองไทย 200,000 300,000 รูปเนี่ยท่านนึกว่าเขานับถือพุทธทุกรูปนะครับ ไม่จริงครับ ก็ดูไอ้แย้มสิครับ ไปดูอย่างไอ้อลงกตสิครับ มันนับถือพุทธที่ไหนนะครับ มันก็อยู่ในผ้าเหลืองใช่ไหมครับ เราต้องแยกแยะและเราหวังใครไม่ได้ เราก็ต้อง ช่วยเหลือลูกหลานของเราด้วยตัวของเราเอง เมื่อ2 วันนี้ผมก็อดไม่ได้ ขออนุญาตเล่านอกเรื่องประเด็นนิดหน่อยนะครับ ผมก็เดิน มาทำงาน จะไปรับประทานอาหารกลางวัน ก็มีคนคนหนึ่งใส่จีวรมา เดินดูดน้ำเดินดูดขวดน้ำมา ใส่จีวรเหลืองมาเลย เขาก็เดิน ฝั่งฟุตบาทเดียวกับผมเนี่ยเดินสวนมา เขาก็ผมเดาได้ว่าเขาก็เป็นคนที่มาเรียนในมหาลัยนี่แหละ แต่ผมอดไม่ได้จริงๆ พระที่ไหนเดินดูดน้ำมันไม่ได้ ไอ้นี่ไม่รู้เรื่อง เดินดูดไปเรื่อย ผมก็บอกว่า อย่าฉันน้ำตอนที่เดินครับ ก็พูดไปพยายามให้สุภาพหน่อยนะ ไอ้นี่รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่งผมไม่เข้าใจผมไม่เชื่อหรอกครับว่าเขาศรัทธาพุทธศาสนาที่เขาบวช ใส่ผ้าเหลืองนี่แหละ เขาไม่ศรัทธาหรอกมิฉะนั้นเขาจะมาเรียนไอ้พวกเดรัจฉานวิชาที่ผมสอนเลยครับ วิชาที่ผมสอนนี่นะ มันไม่ช่วยเขาหลุดพ้นหรอกครับ Research Methodology เนี่ย มึงจะรู้ระเบียบวิธีวงจงวิจัยอะไรเนี่ยมึงหลุดจากวัฏสงสารไม่ได้หรอก วิธีเดียวที่จะหลุดวัฏสงสาร ต้องศึกษาทางธรรมครับ ทั้งระดับโลกิยะและก็โลกุตระ จึงสามารถจะตัดวัฏสงสารได้ แต่อีตาเนี่ยบวชแล้วไม่สนใจเรียนทางธรรม แต่มาเรียนอะไรก็ไม่รู้แหละ ก็ ไม่ได้ใส่ใจ แม้แต่การฉันน้ำเนี่ย ก็ยังเดินดูดเหมือนเด็กวัยรุ่นธรรมดาธรรมดา เห็นแล้วก็อนาจใจ เอาละครับบ่นมาพอแล้ว ก็อยากจะเตือนไว้ว่าทุกสิ่งรอบตัวเราใช้สั่งสอนลูกหลานของเราได้ทั้งนั้น ผมจะแสดงตัวอย่างให้ฟังนะครับ ถ้าเราหยิบเหรียญธนบัตรใบละ20 บาท ในกระเป๋าของท่านมาดูสิครับ ผมเตรียมไว้แล้ว ธนบัตรนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ย สิ่งแรกที่สัมผัสก็คือลักษณะทางกายภาพ ธนบัตรรุ่นใหม่เนี่ยทำด้วยโพลิเมอร์ ผมก็ไม่รู้มันเป็นพลาสติกหรืออะไรเขาเรียกว่าโพลิเมอร์ก็เมอร์กับเขาบ้างก็แล้วกัน แต่สมัยก่อนธนบัตรมันเป็นกระดาษ ถึงแม้จะเป็นกระดาษเหนียวแต่ก็เป็นกระดาษพอเปลี่ยนประเภทมาเป็นโพลิเมอร์ ก็จะมีความแข็งแรงมากขึ้น แล้วก็ทำความสะอาดได้ง่ายขึ้น ทำไมเรามาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ เพราะประเทศของเราเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้าทางเทคโนโลยี ในอดีตเนี่ยเราพิมพ์ธนบัตรไม่ได้หรอกครับ เราต้องไปจ้าง อังกฤษมันพิมพ์ เมื่อไปจ้างเขาพิมพ์เนี่ยเขาจะรู้หมดเขาจะเป็นคนออกแบบ แล้วก็พิจารณาตัวเลขในธนบัตร เขาจะมีตัวเลขกำกับอยู่ อันนี้ อังกฤษมันก็จะออกตัวเลขธนบัตรให้เราเหมือนกับว่ามาเข้ามาควบคุม ระบบเศรษฐกิจของไทยได้หมด และต่อมาธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ตั้งโรงพิมพ์ธนบัตรแห่งแรก ที่บริเวณตรงข้ามวังบางขุนพรหม ปัจจุบันนี้โรงพิมพ์ย้ายไปแล้ว ไปอยู่ที่ปทุมธานี โรงพิมพ์ธนบัตรเก่ายุคแรกก็กลายเป็นพิพิธภัณฑ์ มีสิ่งของน่าสนใจมากมายครับ ผมอยากจะแนะนำให้ท่านไปศึกษา นี่คือความเจริญทางด้านเทคโนโลยีของเรา เราสามารถพิมพ์ธนบัตรได้เอง ซึ่งน้อยประเทศนะครับ ที่สามารถพิมพ์ธนบัตรได้ เพราะว่าไม่ใช่แค่พิมพ์ลงไปในกระดาษหรือโพลิเมอร์ แต่จะต้องมีการใส่รหัสใส่เทคนิคต่างๆซับซ้อนขึ้นไป อันดับแรกเลยเนี่ย ดูภาพกว้างๆ เจ้าจะมีตัวเลขกำกับอยู่2ประเภท คือตัวเลขไทย ซึ่ง ประดิษฐ์มาโดยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ปรากฏในหลักศิลาจารึก และยังมีเลขอาหรับิก คือเลขแขกกำกับอยู่ ปัจจุบันนี้เลขแขก หรือเลขอาหรับิกนี้เขาเป็นเลขสากลที่ใช้กันทั่วโลก เขาไม่ใช้เลขฝรั่ง เลขฝรั่งคือ อักษรโรมัน เลขโรมัน แต่เขาใช้เลขแขก เพราะว่ามีประสิทธิภาพสูงกว่าตัวเลขของพวกฝรั่ง เลขไทยท่านจะดู ทุกศิลปะของไทย จะมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด เลขไทยจะมีหัวเสมอ เลข2ท่านดูเริ่มต้นจากหัว แล้วก็ปัดไปสิ้นสุดที่ปลายนี้ ท่านดูเลข1เลข2เลข3เลข4จะมีลักษณะอย่างนี้หมด เพราะนี่คือว่าทำตามหลักพุทธศาสนา มีจุดเริ่มต้น มีจุดสิ้นสุด ตัวเลข0เป็นตัวเลขประหลาด ซึ่งมันประกอบแล้วมีความหมายหลายอย่าง เลขไทยเนี่ยแค่เห็นตัวเลขไทยกับเลขอาหรับิกเราจะเห็นแล้วว่า เราเหนือกว่าพวกฝรั่งขนาดไหน ฝรั่งมันคิดเลขไม่เป็น มันมีแต่เลขโรมัน ซึ่ง มันยุ่งยากมากในการเขียน และเลขที่ซับซ้อนใช้เลขโรมันไม่ได้ แต่ต้องอาศัยเลขแขก เลขอาหรับ เขาเรียกว่าภาษาอาหรับิก เอามาใช้ ฝรั่ง อังกฤษ อเมริกา ฝรั่งเศส เยอรมัน ใช้ของแขกหมด มันคิดไม่ได้ เพราะที่มันคิดเองไม่ดี แต่ของเราคิดได้ เราคิดเองดี แค่นี้เขาก็จะมีความภูมิใจในชาติแล้วครับ ผมไม่ทราบหรอกครับว่าท่านใช้เลขไทยหรือเลขอาหรับิก หรือเลขโรมัน เลขอะไรก็แล้วแต่ท่าน แต่ผมใช้เลขไทย ทุกครั้งในทุกจุด ถ้าท่านที่รู้จักผมที่จะเข้าใจ ท่านดูใน Facebook ผมจะไม่มีวันมีเลข ประเทศอื่นนอกจากเลขไทยเท่านั้น เสร็จแล้วอะไรครับ ด้านหน้าเป็น พระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์พระองค์ปัจจุบัน คือพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พร้อมกันนั้นก็มีพระปรมาภิไธยย่อของพระองค์กำกับอยู่ตรงนี้วปร วปรย่อมาจาก มหาวชิราลงกรณ์ ปรมราชาธิราช เป็นอักษรย่อของพระองค์ กำกับอยู่ พร้อมกันนั้นก็ยังมีการคำนึงถึง คนที่พิการ ผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเห็น ท่านลองไปดูธนบัตร พม่าเงินจาร์ดหรือไปดูเงินเรียวของเขมร จะไม่คำนึงถึงคนพิการ แต่ประเทศไทย คำนึงถึงทุกคนที่เป็นประสบนิกรที่ผมบอกอย่างนี้เต็มปากก็ข้อพิสูจน์อยู่ตรงนี้ครับ อักษรเบรล ท่านเห็นสองจุดนี้ไหมครับ สองจุดเนี่ย ถ้าท่าน ไม่ได้พิการท่านอาจจะไม่รู้สึกอะไร แต่ถ้าคนพิการเขาจะไวเขาจะนิ้วรูป สองจุดเป็นดอกจันสองจุดนี้อยู่ในแนวตรง จุดจุดเขารูปเนี่ยเขาจะทราบ สองจุดนี้เป็นรหัสเบรลครับ ทำให้คนพิการรู้ดีว่านี่คือธนบัตร20 บาท 50 บาท100 บาท 1,000 บาท ตัวอักษรเบรลจะแตกต่างกันไป เดี๋ยวฟังจบแล้วท่านไปงัดธนบัตรในกระเป๋าของท่านออกมาดูเรียงกันใบละพันใบละ500ใบละ100ใบละ50ใบละ20ท่านจะเห็นว่าอักษรเบรลเป็นดอกจันนี้ อยู่ในจุดต่างๆอักษรเบรลเนี่ยมันมาจากฝรั่งเศส เขาเริ่มใช้กันตั้งแต่สมัยสงครามโลกเพราะว่าเกิดขึ้นจากการรบ ในสมัยสงครามในสมรภูมิตอนกลางคืนมันมืดเวลาส่งข่าวสาร ไม่สามารถจะอ่านได้จุดไฟอ่านก็ไม่ได้ข้าศึกก็จะเห็น ดังนั้นต้องใช้มือคลำฝรั่งเศสจึงคิดประดิษฐ์อักษรเบรลขึ้นมาเอามือคลำปุ๊บรู้อ๋อความหมายนี้ความหมายนี้จึงกลายเป็นวิวัฒนาการภาษาของคนพิการทางสายตา เราเข้าถึงและให้ความสำคัญของผู้พิการ อันดับแรกเห็นไหมครับด้านหน้าเนี่ยบอกเราหลายอย่าง ครุฑผ้า ก็คือพาหะ ของพระนารายณ์ พระมหากษัตริย์ไทยเนี่ยก็คือสมมุติเทพ สมมุติเทพก็เปรียบเสมือนกับพระราม พระรามก็คือพระนารายณ์อวตารลงมา พระนารายณ์เนี่ยทรงครุฑ ดังนั้นครุฑจึงเป็นพาหนะของพระราชาไทยด้วยเพราะท่านเป็นสมมุติเทพนี่เอง แค่นี้มีต้องหลายอย่างที่จะอธิบายได้นะครับ สัญลักษณ์ ลายน้ำ จุด ใส มีลายน้ำอักษร พยัญชนะตัวเลข 20 บาท พร้อมกันนั้นเทคโนโลยีการพิมพ์ของไทยเนี่ยเราสูงถึงขนาดเราสามารถพิมพ์ สีเหลือบได้ท่านลองขยับ ธนบัตรท่านจะเห็นความเหลือบของสี มันเป็นรหัสที่ทำให้การปลอมแปลงนี้ยากมาก ผมละเลยไปหลายจุดนะครับไม่อยากจะลงรายละเอียดมากมายเพียงแต่ให้ท่านเห็นในแค่กายภาพเนี่ย สื่อถึงสิ่งต่างๆที่เป็นประวัติศาสตร์ของไทย และที่สำคัญศูนย์กลางของชาติคือพระราชา พระมหากษัตริย์ทรงได้เริ่มทรงเป็นผู้นำทรงคำนึงถึงทุกสุขของประชาชนตามหลักทศพิธราชธรรม ซึ่งอันนี้ไม่มีข้อสงสัย ชีวิตผมรอดมาได้จนขณะนี้ที่ท่านดูคลิปเนี่ยเพราะพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยที่นำการแพทย์แผนปัจจุบันเข้ามา ผมสุขสบายมีฐานะความเป็นอยู่มีสิ่งอำนวยความสุขต่างๆเพราะประเทศของเราเจริญก้าวหน้านานาอารยประเทศเท่ากับเขา เรามีไฟฟ้าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เรามีรถไฟสมัยรัชกาลที่ 5 มีกิจการโทรเลขมีการปฏิวัติ ระบบราชการให้เป็นแผนใหม่แบบแนวปัจจุบันและสามารถเอาเอกราชของชาติรอดมาได้เพราะพระบารมีของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ ต้องบอกให้ลูกหลานเนี่ยคำนึงถึง ความกตัญญูด้วยไม่ใช่เนรคุณอย่างเดียวถ้าลูกฐานท่านเป็นสามกีบแต่ถ้าเขาพอมีปัญญาเขาจะเข้าใจ ดังนั้น ทุกจุดของเราเนี่ยแสดงถึงความภาคภูมิใจในชาติ ด้านหลังของธนบัตรใบละ20มีพระบรมสาธิสลักษณ์ของพระเจ้าอยู่หัวสองพระองค์พระองค์แรกก็คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชต้นราชวงศ์จักรี พระองค์เนี่ย ทรงฟื้นฟูบูรณะความเสียหายต่างๆที่เกิดจากความพินาศจากการกระทำของพม่าหรือพวกอังวะ ต่อเนื่องมาจากสมัยราชวงศ์ ธนบุรี กรุงศรีอยุธยาแตกในปี 2310 และ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงกู้ชาติได้ในปีเดียวกัน แต่เมื่อกู้ชาติขึ้นมาแล้วตั้งอาณาจักรธนบุรี ขึ้นมาเป็นเมืองหลวง ก็ต้องสู้รบกับไอ้กลุ่มต่างๆอีกมากมายต่อเนื่องกันไปเป็นเวลาถึง15 ปีดังนั้นตั้งแต่ปี 2310 จนถึงปี 2325 พระเจ้าตากสินมหาราช ไม่เคยว่างเว้นการศึกเลยแม้แต่ปีเดียว ทำให้ชาติบ้านเมืองเริ่มเป็นปึกแผ่นขึ้นมา และต่อมาเมื่อมีการเปลี่ยนราชวงศ์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทรงเสด็จขึ้นครองราชย์ในปี 2325 นั่นคือปีที่เรียกว่ารัตนโกสินทร์ศกหนึ่ง พระองค์ก็ต้องฟื้นฟูแต่ว่ากรุงธนบุรีนั่นเป็นเมืองเล็ก มี วัดสองวัดขนาบพระราชวังกรุงธนบุรีอยู่ไม่สามารถจะขยายได้ ในสมัยรัชกาลที่หนึ่งบ้านเมืองเริ่มเป็นปึกแผ่นถึงแม้จะมีศึกสงครามมาต่อเนื่องโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งศึกใหญ่ที่อังวะต้องการจะบี้ไทยอีกครั้งหนึ่งนั่นคือสงครามเก้าทัพ เราใช้กำลังทหารเพียงแค่ 70,000 ต่อต้านกำลังพลของอังวะมีจำนวนถึง 140,000 คนได้และได้รับชัยชนะสามารถขับไล่ข้าศึกออกไปหมด แล้วยังไปปราบปรามเมืองเขมรเมืองลาว ก่อตั้ง กรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหินทรายุธยามหาดิลกภพนพรัตน์ราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสักกะทัตติยวงศ์วิสุณกรรมประสิทธิ์นี่คือชื่อของกรุงเทพนะครับ ขึ้นมาเป็นเมืองหลวงดังนั้นประวัติศาสตร์ตรงนี้มีความสำคัญเพราะเราลงหลักปักฐานขึ้นมาในอาณาจักรรัตนโกสินทร์ภายใต้ราชวงศ์จักรี นี่คือ กรุงเทพมหานครมีพระบรมมหาราชวังเป็นศูนย์กลางท่านเห็นภาพตรงนี้ไหม ต่อมาเมื่อเสด็จสวรรคต ในหลวงรัชกาลที่สอง พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงเสด็จขึ้นครองราชย์พระองค์นอกจากจะเป็นนักรบแล้วเพราะว่ายุคของพระองค์ก็ยังมีศึกสงครามอยู่แต่พระองค์ก็ยังเป็นศิลปินด้วย ทรง ปรีชาสามารถทั้งเรื่องการประพันธ์ทั้งเรื่องการแกะสลักงานศิลปะ บานประตูวัดสุทัศน์ในหลวงรัชกาลที่สองทรงแกะ ท่านเห็นตรงนี้ไหมครับตรงนี้ที่คนที่ไม่ทราบประวัติคงไม่ทราบว่ารูปอะไร แต่นี่ก็คือส่วนหนึ่งของวรรณกรรมที่ทรงประพันธ์เป็นบทละครรำ เรื่องอิเหนา อิเหนาเนี่ยไม่ใช่ภาษาไทย และตัวละครก็ชื่อไม่เป็นคนไทย มีลัตตูจรกาอิเหนา นางรจนา อิเหนาเป็นนิยายพื้นบ้านของชวา ตอนนั้นเนี่ยเราติดต่อกับชวาแล้วก็ฟังนิทานของเขามาแล้วท่านทรงนำธีมหรือพล็อตเรื่องหรือโครงเรื่อง นิทานพื้นบ้านอย่างนี้ของชวานั้น มาประพันธ์เป็นบทละครรำ เรื่องอิเหนา จึงปรากฏ ภาพอยู่ตรงนี้เป็นการแสดงถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์ ขนาดของธนบัตรแต่ละ ฉบับแต่ละฉบับก็มีที่มาที่ไป วันนี้ผมขอสาธิตให้ดูก่อนนะครับว่าทุกสิ่งรอบตัว มองไปตรงไหน สอนลูกหลานในทางนั้นว่านี่คือความศิวิไลซ์ ความก้าวหน้าคืออารยธรรมของไทย มันเกิดขึ้นได้อย่างไร เกิดขึ้นเพราะศูนย์กลางของชาติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลต่างๆ เขามีความเป็นอยู่สุขสบาย เขาไม่ลำบากเหมือนพวกอาเลสไตน์ในฉนวนกาซาเขาไม่ฆ่าฟันกันเหมือนในรวันดาขณะนี้ เขาไม่ได้ ล้าหลังเหมือนกับเอธิโอเปียหรือว่าเยเมน เพราะว่าบรรพบุรุษของเราคนไทย ก่อร่างสร้างเมืองต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมานานับประการ แล้วเราจะยอมให้ไอ้คนสารเลวบัดซบอย่างไอ้พวกสามกีบสารเลวหรือไอ้ทักกี้ขุนนางชั่วช่อราชบังหลวงเนี่ยทำลายชาติบ้านเมืองเราได้อย่างไรครับ ถ้าเราปล่อยพวกนั้นบ้านเมืองชำรุดทรุดโทรม ตัวเราอาจจะตายเร็วไม่กี่ปีแต่ลูกหลานเราก็ต้องเสวยกรรมไป นึกอะไรไม่ออกชี้ให้ดูเขมร ตอนนี้เป็นไงครับพินาศวอดวายฉิบหายป่นปี้เพราะมีคนชั่วปกครอง เขมรก็เคยมีอารยธรรมรุ่งเรืองมาก่อนแต่ไม่รักษาเอาไว้ ไม่สามารถจะพยุงสังคมของเขาได้แล้วเป็นไงล่ะ วอดวายไป การเอาเด็กมาใช้ทำลายสังคมเนี่ยมันมีมาตั้งแต่สมัยเมืองจีนยุคของเหมาเจ๋อตุงแล้วก็คือนางเจียงจิงที่เรียกว่า Gang of Four มันเอาเด็ก ล้างสมองไม่ให้มีศาสนาให้ ทรยศต่อครูบาอาจารย์พ่อแม่ได้ สังคมจีนในยุคนั้นปั่นป่วนวุ่นวายไปหมดฆ่าฟันกันนานนับไม่ถ้วน แล้วไอ้เขมรเองก็ลอกแบบมานั่นก็คือเขมรแดง ใช้เด็กมาเป็นประโยชน์ในการที่จะขัดขวางและก็สืบข่าวพฤติกรรมของพ่อแม่ตัวเอง สังคมเขมรฆ่าฟันกันกระจายไปหมด ผมอยู่ในยุคที่เขมรแตกผมเห็นว่ามันลำบากขนาดไหนมันก็ยังไม่สำนึกปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับเพราะไม่มีศูนย์กลางไงครับของเราเนี่ยมีคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ขอให้สำนึกในเรื่องนี้ไว้ ถ้าคนมีปัญญาจะเห็นและเข้าใจส่วนคนไร้ปัญญา ถ้าหากพอจะ สั่งสอนได้ เขาจะเห็นความจริงในเรื่องนี้แต่ถ้าสั่งสอนไม่ได้เขาก็กลายเป็นไอ้สามกีบถาวรแล้วก็ติดคุกไปเหมือนไอ้บ้าบอทั้งหลายที่มีข่าวอยู่เนืองๆอยู่ในขณะนี้ท่านลองพิจารณาดูนะครับรอบตัวของท่านหันไปมองตรงไหนใช้สอนลูกหลานได้ทั้งนั้นแหละครับ มันขึ้นอยู่กับว่าท่านคิดจะทำหรือเปล่าเท่านั้นครับ อย่าไปหวังพึ่งให้คนนู้นทำสิคนนี้ทำสิ ก็ขอถามอยู่คำเดียวว่า แล้วทีเองทำไมไม่ทำ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ